รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านธีนุชเทียนทองนะครับ ท่านก็จะได้ เดินพบปะพูดคุยกับทางบุคลากรที่อ้าว
อย่าเพิ่งลงค่ะลูกค้าอย่าเพิ่งลงไปอีหลาขึ้นมาก่อนเนาะ
ประสานกันยังไงเนี่ย
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะตอนนี้นะคะท่านประธานในพิธีนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทองนะคะก็ได้พบปะพ่อแม่พี่น้องนะคะเพราะว่าหลังจากนี้ท่านก็จะเดินทางกลับนะคะพอดีท่านมีภารกิจนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะแทนพี่น้องชาวตำบลตาหลังในและตำบลใกล้เคียงนะคะที่
ครับผม
ชาวจังหวัดสระแก้วของเรานะคะ
ครับ เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะครับ พิธีกรขออนุญาตบาดค่ำบอไซ ใส่เราของพื้นที่หมู่สิบสอง บ้านตลังพัฒนาโดยการนำของท่านผู้ใหญ่ประเทียงเสโสท่านสปต บุญจันทร์ลำหง ด้วยความเคารพอย่างสูงเรียนเชิญท่านกำนันเสน่ห์นามน้อยกำนันตำบลตะลังใน
เชิญด้านหน้าค่ะเชิญด้านหน้าเลย
คุณหนูขยับเดินหน้าไปจัดแถวให้เป็นระเบียบนิดหนึ่ง
เพื่อให้ช่างภาพนะเก็บภาพสวยๆเนาะ
ขอเสียงตบมือให้กับท่านกำนันเสน่ห์นามน้อยกำนันตำบลตะลังในนะครับ
เอาสวดๆพี่น้องสวดๆ ขอบคุณไม่ให้การเสียเวลาเนาะอ่าเทป แทนที่จะใช้นะคะเพลงคือสีห่อสเต็กค่ะยังพ่อ คันธรรมดาก็เป็นหมู่สิบสามนะพี่น้องเด้อ
หมู่สิบสามนะครับท่านผู้ใหญ่ปิ่นทองกันเดียท่านสปตคำไม้นอนคำหมู่สิบสามอยู่ใสหมู่สิบสามอยู่ใส
ของเขาไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ
นี่นะครับเพิ่นว่า เจ้าผู้ได้ผืนผ่าแพร่ว่าผ่าถูกลมผมว่าใหญ่จะพับไหลใครตู่บอยเห็น เอากุญแจเปิดมาใส่ย่ำจำเป็นยันจนย่อมาเห็นยันค้นน้อมาแยกหน้าเลย นี่แต่หมูงามๆ เอาตั้งท่าไว้หมู่สิบสามตั้งท่าไว้